นั่งฟรีขี่ฟรีขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วนะครับสองร้อยห้าคนนะครับ อุ้ยร้อยห้าสิบคนนะครับ แต่เลขเรือนี่สองห้าสองศูนย์ห้านะครับ ขึ้นมาจากเรือแล้วก็ลงเลยนะครับ ลงมาจากเรือแล้วก็ขึ้นเรือเลยนะครับ แล้วก็ฟากผิดฟากถูกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลงมาจากเรือแล้วก็ขึ้นเรือต่อเลยนะครับนี่ครับ เรือข้ามฟากสาทรกับเอเชียทิก ขี่ฟรีเด้อครับ นี่ครับมาไปรับนักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือสาทรมาส่ง อยู่เอเชียทิกนี่ครับ นี่ครับกำลังจะกลับเรือแล้วนะครับ เรือดินเนอร์ก็กลับเรือเหมือนกันนะครับเยอะมากครับ นี่ครับ วิธีกลับเรือก็เหวี่ยงท้ายเหวี่ยงหัวได้นะครับ นี่ครับ จะให้ดูเลยครับวิธีกลับเรือนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับวิธีกลับเรือ เห็นไหมครับ กลับเรือเรียบร้อยนะครับ รับนักท่องเที่ยวมาจาก สาทรนี่ก็เยอะมากเลยนะครับ เรือดินเนอร์เยอะมากครับอยู่เอเชียทิกนะครับท่าเรือที่สองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เรือดินเนอร์ครับขอบสีฟ้าครับไวท์ออคิดนะครับ นี่ก็เป็นเรือข้ามฟากของเอเชียทิกนะครับ นั่งฟรีขี่ฟรีขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วนะครับสองร้อยห้าคนนะครับ อุ้ยร้อยห้าสิบคนนะครับ แต่เลขเรือนี่สองห้าสองศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ จะไม่ให้ต่างชาติชอบใจได้ยังไงนะครับ ขนาดเรือยังเป็นเรือฟรีเลยนะครับ นี่ครับ ใครๆก็เคยขี่แล้วนะครับ เคยนั่งแล้วนะครับเรือเนี่ยก็ฟรีจริงๆนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเลยนะครับ นี่ครับ ก็เดินเป็นขบวนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เดินลงเลยนะครับ ขึ้นมาจากเรือแล้วก็ลงเลยนะครับ ลงมาจากเรือแล้วก็ขึ้นเรือเลยนะครับ แล้วก็ฟากผิดฟากถูกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลงมาจากเรือแล้วก็ขึ้นเรือต่อเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ครับ เที่ยวไทยนะครับเที่ยวฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ทุกเรื่องนะครับ เรื่องเรือนี่ก็ฟรีนะครับ นี่ครับ อยากขี่เรือฟรีต้องมาเอเชียทิกเท่านั้นนะครับ เอเชียทิกนั่ง จัดให้ฟรีๆเลยนะครับ เพราะว่าเอเชียทิกมีของเล่นเยอะแยะมากมาย ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าม้าหมุน บ้านผีสิง แล้วก็ของเล่นใหม่คือสกายไฟเออร์นะครับ นี่ครับ ต่างชาติชอบมากเลยนะครับ ถ้าอยากดูเรือดินเนอร์ต้องมาดูที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ที่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาประเทศไทยเอเชียทิกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอยู่เอเชียทิกล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเรือดินเนอร์เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับขอบสีฟ้านะครับกำลังล่องลอยอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเอเชียทิกนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ หลังจากขึ้นไปแล้วก็ลงมาเลยนะครับนี่ครับ ก็หมุนลงมาหมุนขึ้นไปนะครับ ถ้าคนเป็นโรคหัวใจนี่สามารถนั่งไม่ได้นะครับ ขี่ไม่ได้นะครับ ตกใจนะครับ นี่ครับสกายไฟเออร์นะครับ ของเล่นใหม่ทำได้น่าทึ่งจริงๆ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ เอเชียทิกนะครับ นี่ครับ ค่อยๆลงมาแล้วนะครับ ก็หมุนลงมาเลยนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม ประเทศไทยกล้าทำนะครับ ของเล่นแบบนี้นะครับ ประเทศไทยกล้าทำเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ครับ คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ โอ้สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ คนยังถ่ายรูปเลยนะครับ ทั้งนี้ล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรือดินเนอร์เยอะมากจริงครับ ท่าเรือเอเชียทิกนะครับทางนี้ ชิงช้าสวรรค์เอเชียทิกใหญ่มากนะครับ ห้าสิบล้านบาท สร้างขึ้นมาเนี่ยเคยไทยคิดว่านะครับ น่าจะถึงห้าสิบล้านบาทแน่ๆเลยนะครับ นี่ครับ คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ